สวัสดีครับนี่ช่องน้องแสนคำตอนนี้น้องคำแพงก็แสนคำก็อาบน้ำอยู่หลังร้านแสดงครับ อีกประมาณ5 นาทีก็โชว์แล้วฮะ อันนี้กำลังถูขี้ไคลอยู่ครับ
ตั้งแต่ยุค90
นี่ฮะเล่นน้ำถูไปคำแพงน้องคำแพงถูดีๆเร็วถูไป
ตาม
ถูไปปิดเนื้อปิด เออ เฮ้ยถูไปเออเอ็ดเราใส่กระลังน้ำไปรดต้นไม้ถูเด้อแสนคำถูขี้ไคลให้น้องหน่อย แสนคำเออถูไปดีๆถูไป ถูไปเออ ลุกเลยลุกเลย เล่นแล้วครับเดี๋ยวจะตัดสาย
ทีมงานนะครับแม่ค้าขายอ้อยครับผม
ลุก
มีแบงค์20หรือเปล่าครับมีแบงค์
ลุกเลย ถูไปถูเออถูไป
แบงค์ 2,000
ถูดีๆถูไป เน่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 น้องคำแสนคำนี่ ถูดีๆแสนคำถูให้น้องหน่อยเด้อ เออถูดีๆเออ เออ ให้ถูขี้ไข่ไม่ได้ให้ไปเหยียบน้อง ถูดีๆอย่าเอ็ดะไหนเพื่อ ถูดีๆแสนคำถูขี้ไข่ให้น้องเลยเด้อ เอ้าเอ้า ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อันนี้ฝนตกนะครับฝนตก ดูแสนคำจะทำอะไรครับเนี่ย เอ้าเอ้าถอยเล่นแล้วถอยเล่นน้ำแล้วเอ้า เออ นี่ฮะเล่นแล้วเล่นแล้วพาน้องเล่นน้ำแล้วครับ เล่นน้ำ เล่นอาบ น้ำก็แฉะเอาเอาเอา เอาเอาละ คำแพงสู้แล้วสู้พี่ชายนะคำแพงสู้แล้ว สู้แล้ว
ครับเชิญเข้าสู่สามหมู่บ้านช้างจุดสมุนหมู่บ้านช้างเอสโลกับโครงการลูกของช้าง
เป็นคำทำอะไรน้องอีก
ที่โครงต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับราชช้างครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการลูกของช้างนะครับเชื่อมโยงการดูแลของการบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
เอาเอา
นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับวันพระใหญ่นะครับหรือวันมาฆบูชา นะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะแต่ครูบาอาจารย์ของช้างก็ไม่หยุดนะครับเปิดทำการตามปกตินะครับวันหยุดนะครับไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดนะฮะเปิดทำการทุกวันครับผม
ไปละเดินไปแล้วเดินไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องแสนคำนะครับ ขึ้น ลุง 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 นั่น เออ ลุง ยก นั่งลง นั่งลงดิ นั่งลง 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 จะตายเลย จะถ่ายคลิปอยู่นี่ นั่งลงดิ เฮ้ย เฮ้ย งั้น เฮ้ย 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 สูง โอเค นี่คือช่องน้องแสนคำ ตอนนี้แสนคำกับคำแพงเล่นแล้วครับ เอาแล้วบัดนี้
นะครับ มาช่วงบ่ายวันนี้คงจะไม่เยอะนะฮะ ก็
ไปแล้ว หน่วยซาเล้งก็ไปแล้ว ดูแสนคำเขาจะทำอะไรกับน้องคำแพง เล่นแล้ว เอาแล้ว สู้แล้ว ดูแสนคำเขาจะทำอะไรน้องคำแพงเนี่ย ดูเขาเล่นครับ ดู ดูครับ ดูเอา ดูเอาครับ ดูทำน้องเด้อ อย่าทำน้อง น้องก็นอนกลิ้งแล้วฮะ นู่น นอนกลิ้งนอนเล่นแล้ว เอาละ แสนคำอย่าเหยียบน้องเด้อ เออ น้องคำแพงนั่นแหละ เอา เอา เอ้ย ไฟดับแล้ว บ่มีเงินจ่ายค่าไฟเขาแล้วครับ นี่ เอา เอา จะเฮ็ดอีหยังจังซั่น เอา เอา เออ เอาเลยครับ น้องก็นอนกลิ้งไปกลิ้งมา ดูแสนคำอย่าทำอะไรอย่างนั้นน่ะ กัดเลยคำแพง กัด กัดเลยคำแพง กัดมันเลยแฮงๆ เลยคำแพง กัดเลยคำแพง กัดเลยคำแพง กัดเลย กัดขามันเลยคำแพง เออ นั่น กัดเลยดิ เอาเลยน้องคำแพง กัดเลย กัดพี่แสนคำหน่อย เออ เขานอนเล่นน่ะ นึกไปนอน <coughs> กัดเลยคำแพง กัดเลย เอาน้องคำแพงกัดแสนคำแล้วครับ เอา เอา เออ นั่น เออ กับขี้ไคลออกแล้ว เอา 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 ทำยังไงนั่น เอา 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 นี่ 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 เออ นี่แน่ ลุกแล้วถีบเลย คำแพงถีบแสงแล้วครับ เอา เอา ถีบเลย เอ้า ปลุกน้องขึ้น ลุกขึ้น ปลุกน้องลุกขึ้นเร็ว ถึงเวลาแล้ว เร็วๆ ปลุกน้องลุก ปลุกทำไม ปลุกทองคำขึ้นไหม เอ้า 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 ดันน้องขึ้นเร็ว เอ้า เอาเลย แสนคำงัดน้องขึ้น นี่ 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 ไปเดินค่อมน้องอีกแล้ว เดินค่อมน้องอีกแล้ว เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเฮ็ด เบิ่งเฮ็ด เบิ่งมันเฮ็ด เบิ่งมันเฮ็ด เบิ่งแสนคำเฮ็ดเด้อครับพี่น้องเอ้ยนี่ เอา เอา เอาเข้าไป ตอนนี้ที่สนามแสดงช้างก็มีงานบวชแล้วครับ ไม่รู้ว่ากี่องค์นะครับ <laughs> มีงานบวชแล้ว เอาแล้วครับ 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 เอาเลย เอา เกือกไปเกือกมาเป็นช้างเผือกแล้วครับ เล่นไปเล่นมาเป็นช้างเผือกแล้ว เป็นช้างเกือกขี้ตมแล้ว เอ้า พี่กับน้องเล่นอะไรกันนี่ เล่นไม่รู้เรื่องเลย เอ้า เอ้า เออ นั่น นี่ นี่ คำแพงตีแล้ว นี่ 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 ให้คำแพงตีแล้ว สมน้ำหน้าพี่แสนคำ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามน้องคำแพงกับน้องแสนคำด้วยนะครับผม